เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมยูทูบเบอร์หน้าใหม่ Lenpai Gamer เอาละเรามาต่อกัน part สามกันเลยมา ผมต้องไปหาการ์ดจากห้องไหนเนี่ยตรุสรุปแล้ว คิดว่าน่าจะอยู่ห้องนี้ไหม ห้องผู้กำกับสถานี หรือว่าห้องเจ้าพนักงาน เราลองขึ้นไปชั้นบนกันดูกัน ชั้นบนคิดว่าน่าจะมีนะ แต่ว่าตรงนี้มันปิดไว้ เดี๋ยวขึ้นอีกทางหนึ่ง กลิ่นเหม็นเน่าไม่พึงประสงค์ลอยคละคลุ้งอยู่ในอากาศ หืม รากไม้ตรงนั้นเหมือนจะปล่อยควันพิษออกมาเลย ฉันควรจะกั้นหายใจนะ กั้นหายใจ จงระวังตัวเวลาอยู่ใกล้ๆรากไม้มรณะ มันอาจระเบิดและปล่อยแก๊สพิษออกมาได้ หากมีนาสูดแก๊สพิษเข้าไป เธอจะมีสถานะติดพิษ และส่งผลให้ค่าพลังชีวิตของคุณลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาครู่หนึ่ง เหมือนไอ้รากไม้ตอนภาคแรกที่มันระเบิดเป็นพิษปะ ติดพิษน่ะ รอมันระเบิดก่อน ระเบิดยังไงเนี่ย เออ รอมันนี่ก่อน โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ คิดว่าจะอยู่แถวๆนี้ หืม ดูเหมือนจะเป็นห้องประชุมนะ ห้องประชุมเหรอ ที่นี่อาจจะมีการ์ดไหม นี่อะไรเหรียญ โอเค สวย อะไรอะ หมายเหตุถึงเจ้าหน้าที่เวรทุกคน หากคุณต้องเดินตัวตามในพื้นที่ที่อยู่บริเวณใกล้กับตลาด ตรวจสอบให้ดีว่าตนเองได้นำเครื่องช็อตไฟฟ้าติดตัวหรือไม่ เน้นย้ำเครื่องช็อตไฟฟ้า เนื่องจากการประท้วงเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จึงมีโอกาสที่คุณได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย หรือไม่ก็ไปโรงพยาบาลด้วยอาการบาดเจ็บสาหัส อ๋อ ประท้วงอะไรสักอย่าง ถึงเจ้าหน้าที่ทุกคน เจ้าของธุรกิจ เจ้าของร้านและผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่วางแผนจะรวมตัวกันที่ตลาดโทแกบีเพื่อเดินขบวนประท้วงในเวลา แปดโมงเช้า อย่างที่พวกคุณทุกคนน่าจะเคยได้ยิน พวกเขามาประท้วงเพื่อต่อต้านแผนการจัดสรรที่ดินใหม่สำหรับโครงการก่อสร้างที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของทางศาลากลาง ผมต้องการให้ทุกคนรวมตัวกันก่อนที่เวลา เพื่อจะมั่นใจว่าการประท้วงครั้งนี้จะเป็นไปอย่างสงบ ผู้กำกับชา ประท้วงที่ดินนี่เอง นี่อะไรอะ ยาแก้พิษ โอ้โห จริงๆแล้วผมควรจะมีไว้อันนึงนะ ผมว่าผมทิ้งขวดน้ำนี่ดีกว่า แล้วก็เอายาแก้พิษมา มันจำเป็นอะเผื่อติดพิษ หืม ดูเหมือนจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่งมาจัดประชุมกันไปเมื่อก่อนหน้านี้เอง มีใครบางคนทำนี่หล่นไว้ เหมือนจะเป็นคีย์การ์ดนะ คุณได้รับคีย์การ์ดเจ้าหน้าที่พนักงาน อ๋อ อยู่ห้องนี้เอง โอเค ไม่ต้องขึ้นไปละ แต่ว่าผมว่าออกไปเนี่ยมีประเด็น ให้ผมเดานะ ผมเข้าไปหลบในห้องนี้ได้ นี่ผมต้องไปห้องนี้ โอเคปะ ออกมาเถอะ เราวางแผนเรียบร้อย ผมคิดว่าผมไม่ได้ออกไปดีๆหรอก ทางนี้ก็ตัน ลากไม้นักเกียรติพวกนี้เลื้อยไปทั่วสถานีตำรวจเลย เดี๋ยวก็หนังไซไฟ <laughs> มันนี่มันยิ่งกว่าภาคแรกอีกนะเนี่ย เอ้ย เอา โอ้ยนึกว่าจะหลบทัน โทษโทษ ดีนะ เก็บยาแก้พิษมา ไปเราไปกันเถอะ ถ้าแน่ตัวไม่ทันหรอกวิ่งเร็วกว่า นี่มันเละเทะไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ฮะ น- นั่นใคร เฮ้ย เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน อย่าเพิ่งมาถาม <laughs> เซฟ เฮ้ย เธอดูเหมือนจะเป็นนักเรียนนะ แต่ฉันไม่คุ้นชุดนักเรียนของเธอเลย นี่มันเยซอนไม่ใช่หรอ เยซอน เธอ เธอเข้ามาในนี้ได้ยังไง นี่ไม่ใช่เวลามาถามเรื่องนี้นะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ฉัน ฉันถูกพิษเล่นงานเข้าให้น่ะ เธอต้องมากับฉัน พวกเราต้องออกไปจากที่นี่นะ ไม่ล่ะ ฉันไม่ควรจะขยับตัวไปไหน อืม แต่พวกเราต้องการความช่วยเหลือนะ ใจเย็นไว้ กังวลไปก็รังแต่ทำให้พวกเราถูกฆ่าตาย เธอต้องการแบบนั้นเหรอ ไม่ ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้น งั้นก็ตั้งใจฟังฉันให้ดี ไม่มีใครมาช่วยเราที่นี่หรอก ชีวิตของพวกเรากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ทุกวินาทีที่ผ่านมา ความตายได้คืบคลานเข้ามาใกล้เราขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะฉัน แต่ว่า ฉันต้องการให้เธอตั้งใจฟังในสิ่งที่ฉันกำลังจะพูด เธอก็น่าจะรู้สึกได้นี่ ที่นี่มันไม่ใช่โลกที่เธอเคยอยู่ พวกเราอยู่ในเดอะโคม่า มิติแห่งเงาที่เชื่อมโยงกันกับโลกแห่งความเป็นจริง เธอแน่ใจใช่ไหมว่าหัวของเธอไม่ได้ไปกระแทกกับอะไรมาน่ะ ตั้งใจฟังสิ แหม เถียงแหละ <laughs> ถ้าเธออยากจะรอดจากคืนนี้ไปให้ได้ พวกเราต้องร่วมมือกัน ช่วยฉันและฉันจะช่วยเธอออกไปจากที่นี่ โอเค โอเค เธออยากให้ฉันทำอะไร เธอรู้จักตลาดโทแกบีที่อยู่ใกล้ๆนี้ไหม อืม รู้จักดีเลยล่ะ แม่ฉันซื้อของที่นั่นประจำ ถ้าอยากให้เธอไปที่นั่น เดี๋ยวก่อนสิ ฉันไปที่นั่นไม่ได้หรอก เซโฮเพื่อนที่โรงเรียนของฉันขังฉันเอาไว้ในตึกนี้ อืม มีทางออกตึกอีกทางหนึ่ง ฉันเปิดประตูหลังให้เธอได้ แต่ฉันต้องใช้คีย์การ์ดเจ้าหน้าที่ระดับสูง เน้นย้ำ คีย์การ์ดเจ้าหน้าที่ระดับสูง ลองไปที่ห้องกำกับการสถานีที่อยู่ชั้นสามดู เผื่อว่าเธอจะเจออะไรที่ใช้ในการได้บ้าง เอานี่ไปโทรศัพท์โนเกีย เธอจะต้องใช้มันติดต่อกับฉัน มันเป็นมือถือแบบเดียวกับที่ใช้งานได้ที่นี่ บอกเลยว่าทนทานมาก กูได้รับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อโคเนียน <laughs> นั่นไงว่าแล้วมันต้องโดนล้อ ใช่เลยแหละ โทรศัพท์เครื่องนี้มันดูเก่าชะมัดเลย โอเค งั้นฉันไปก่อนละ เออ เธอชื่ออะไรเหรอ เธอเรียกฉันว่าเยซอลก็ได้ เยซอลเหรอ ฉันชื่อพักมีนา โอเค เธอรีบไปเถอะ ฉันไม่มีเวลามารอทั้งวันนะ อืม โทรศัพท์มือถือยี่ห้อโคเนีย ใช้คลื่นเครือข่ายพิเศษในเดอะโคม่า คุณสามารถใช้มันเพื่อโทรติดต่อกับมือปราบวิญญาณคนอื่น กด พี อาจมีบางครั้งที่คุณไม่สามารถติดต่อกับมือปราบวิญญาณคนอื่นได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเขารับสาย คุณอาจจะรู้เบาะแสหรือเรื่องราวสำคัญบางอย่าง อ๋อ โทรได้ โทรไปถามอะไรแบบนี้ไหม โอเค เยซอล เธอพักอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปหาของอะไร ไปหาคีย์การ์ดมาให้ เธอมัวรออะไรอยู่ ฉันกำลังจะตายนะ โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว <laughs> ขอโทษ ขอโทษ ถามนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะ ได้เหรียญอีกแล้ว อือหือ เหรียญอีก ตู้กดอยู่ตรงไหนน่ะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> save แป๊บ โอเค เราต้องไปที่ชั้นสาม ไอ้ตรงเนี้ย ขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามันถูกปิดไว้ ผมจะต้องไปขึ้นทางนึง ว่าแต่ว่าทางนี้ขึ้นได้ไหม ไม่ดิ ไม่น่าได้หรอก ผมคิดว่าทางเนี้ยขึ้นไปได้ เดี๋ยวลองดู เยซอบอกว่าห้องผู้กำกับการสถานีอยู่ที่ชั้นสาม หวังว่าเธอจะคิดถูกนะ บายเราเชื่อเยซอน อะไรอะขวดน้ำโอเคเอามาหน่อย กระเป๋ามันเต็มอะ ผมไม่คิดว่าจะได้ไปขึ้นที่ชั้นสามดีๆหรอก ใช่ไหม มีชั้นใต้ดินอีก ว่าแต่ว่ามันมีที่หลบหน่อย เฮ้ย มีโน้ต ขออ่านโน้ตแป๊บ สาวน้อยเวทมนต์ผู้ชั่วร้ายโดยกิวเซโฮ เธอบอกให้ฉันเรียกเธอว่านูนา ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงอยากให้ฉันเรียกเธอว่าพี่สาวเหมือนกัน เพราะดูท่าทางแล้ว เธอน่าจะอายุพอๆกันกับฉัน ไม่งั้นก็คงเด็กกว่า ฉันคุ้นหน้าเธออย่างแปลกๆ แต่นึกไม่ออกเลยว่าเคยเจอหน้าเธอที่ไหน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนสวยอย่างเธอจะอยากใช้เวลาอยู่กับฉัน ฉันมัวแต่ฝันกลางวันจนเกือบลืมไปว่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มันประหลาดมากๆ เธอสนใจเรื่องโลกของเรามากๆ เราพูดคุยกันอยู่ร่วมชั่วโมง เธอดูเหมือนจะชอบยึดติดอยู่กับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต พอถึงจุดหนึ่งของบทสนทนา เธอก็ถามฉันว่าฉันอยากจะเห็นอะไรที่มันเจ๋งๆหรือเปล่า ใครจะไปกล้าปฏิเสธกันล่ะ เธอเดินไปที่บริเวณตรงกลางของห้องแล้วเธอก็ลอยตัวขึ้นจากพื้น เฮ้ย ใครนะ ไม่ใช่ไอเดไอพีนั่นเหรอ คนใหม่อะ อันนี้อะไร เข้าได้ไหม เข้าไปเช็คก่อน เอ้ย มี save อยู่ โอ save บอกเลยว่าผม save ทุกที่อะ ผมเจอ save ไหนผม save หมด ไม่สนไม่แคร์ ได้เหรียญเพิ่ม สรุปแล้วมันก้มหลบได้ไหมเนี่ย ถ้าผมไปโดนเนี่ย แหมไม่ได้กิน มีที่หลบ มีที่หลบ แต่ต้องระวังผีนี่ด้วย โอเค เราออกไปละ เราอยู่ห้องนี้ใช่ไหม เราต้องวิ่งไปตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย เสียงกระตกนี่ มันมาจากทางหน้าต่างหรือเปล่า ว่ามีคนเข้ามาแล้วแหละ ดูทรงแล้ว <laughs> ใครจะไปรู้ว่าที่นี่มีใครตัวอะไรอยู่บ้าง ถ้าควรจะระวังตัวเอาไว้ โอ้โอ นั่นใครน่ะ หรือว่าจะเป็นสสวัสดีค่ะ ไปทักทำไมเรา <laughs> เออมีอะไรให้อาจารย์ช่วยเหรือจ๊ะ พักมีนา เอ๋เอ๋อาจารย์ทรง เอออาจารย์มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ โอ้โห มาทำไมน่ะเหรอ ก็มาตัดหัวเธอให้หลุดออกจากป่ายังไงล่ะ มานี่เดี๋ยวนี้ เฮ้ย เดี๋ยววิ่ง มีนาวิ่งวิ่งวิ่ง อือหือ เดี๋ยว quick time event โอ้โห กระโดดขึ้นไปยังกับผีช่องเอ <laughs> มีนาเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ตัดไปเลย เอ่ออาจารย์ทรง เขาไล่ตามฉันมา แต่ว่าไม่สิ ฉันมองไม่ผิดแน่ เขาหน้าเหมือนอาจารย์ทรงของฉันเปียบเลย ซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายยังไม่ได้ยึดครองอาณาเขตนี้ เพราะงั้นข้ารับใช้ของเธอจึงยังใช้พลังได้ไม่เต็มที่ มีนาเธอต้องรีบหากุญแจให้เจอนะ ระวังตัวด้วยล่ะ โอ้โห ชิบหายแล้วไง ผม โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โห ออกไปไม่ได้เลย มาถึงก็ ว่าแต่ว่าภาคนี้เข้ามาในห้องได้ไหม แบบว่าไม่เข้ามาเช็คอะโดยที่เราไม่เห็นเราต่อหน้า โอเค น่าจะไปละ เฮ้ย มือ ต้องเข้าเช็คทุกห้องอะไม่งั้น เราไม่รู้ที่หลบไง โอ้โหเอ้ย จุกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ มันต้องเร็วกว่านี้ แบบนี้ปะ มียาแก้พิษไหมในนี้ โอ้โห กระเป๋าเปิดอีก ชิบหายแล้วไง ประเด็นคือภาคนี้มันก้มหลบไม่ได้เหมือนภาคแรกนะ แบบกั้นหายใจหลบอะ โอ้โหอาจารย์ทรงแล้วเดินอยู่ข้างนอกห้องเนี่ยนะฮะ เราอยู่ห้องนี้ ไปยังอะ โอเค วิ่งผ่านไปได้ นุ้ยน่าทำตั้งแต่แรกแล้ว ให้ตายเถอะ เจ็บตัวฟรีเลยมั้ยเนี่ย อะไรอะ บ่ายนาฬิกา เจ้าของร้านสี่คนมาที่สถานีตำรวจด้วยอาการเมาสุรา และเริ่มสร้างความเสียหายให้กับกำแพงของอาคาร กล้องวงจรปิดจับภาพพวกเขาเอาไว้ บ่ายโมงครึ่ง พวกเราจับกุมตัวและนำเจ้าหน้าของร้านทั้งสี่คนนั้นไปสอบปากคำ พวกเขาโกรธเคืองเรื่องที่ศาลากลางมีโครงการก่อสร้างใหม่ใกล้ๆกับตลาดโทแกบี พวกเขาเชื่อว่านายกเทศมนตรีมีวิธีการทำข้อตกลงลับหลังกับหัวหน้าแก๊งในท้องถิ่น และพวกนักธุรกิจที่ร่ำรวย พวกเราควรตรวจสอบเรื่องนี้ดู บ่ายสอง พวกเราตัดสินใจขังพวกเขาไว้ในห้องขัง A ถึง D จนกว่าพวกเขาจะสงบสติอารมณ์ได้ อาจต้องมีการตักเตือนเพื่อไม่ให้พวกเขากระทำผิดอีก เจ้าหน้าที่ตำรวจออม อ๋อ คนประท้วง จับคนประท้วงมาฮะ แน่ เอามานี่ โอเคขออ่านโน้ตแบบว่าแต่โน้ตนี่มันเยอะจังเลยนะเรื่องอะไรอะ คุยไม้เนื้อแดงโดยกิวเซโฮอันนี้มันบทของกิวเซโฮใช่ไหม ขณะที่ฉันกำลังค้นหาของในลังฉันไปเจอเข้ากับกล่องหนังที่มีสลักทองเหลืองอยู่บนตัวกล่องฉันจำได้ว่าตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนถูกมันดึงดูดเข้าให้อย่างจัง เหมือนกับเวลาที่คุณลงดันเจี้ยนในเกมแล้วค้นพบไอเทมพิเศษ เราคิดเราคิดดูสิว่าฉันจะผิดหวังขนาดไหนตอนที่ฉันเปิดกล่องแล้วเจอขลุ่ยไม้เนื้อแดงโง่ๆอันนึงฉันไม่ได้ชอบเล่นดนตรีเท่าไหร่ก็เลยไปถามแทฮุนว่าเขารู้วิธีเป่ามันไหม แทฮุนบอกว่ามันดูเก่าและไร้ประโยชน์มาก หัวเด็ด หัวเด็ดตีนขาดยังไงเขาก็จะไม่เอามันมาใกล้ปากตัวเองเป็นอันขาด ฉันเดาว่าด้านดื้อรั้นของฉันคงจะไม่ชอบความคิดของแทฮุนเท่าไหร่ฉันก็เลยเอาขลุ่ยนั่นกลับบ้าน อันนี้น่าจะเป็นขลุ่ยในตำนานเนี่ยเลยใช่ไหม ขลุ่ยที่ <laughs> ตามหาอยู่ อะไรอะผู้กำกับชาคิดว่าเขาเป็นใครกันแน่ถึงมาสั่งให้ฉันไปซ่อมไอ้ท่อเวนั่น ฉันเป็นตำรวจนะไม่ใช่ช่างประปาไปจ้างผู้เชี่ยวชาญมาซ่อมซะก็หมดเรื่องคุณจาง หอช่องแอร์พัง แต่ห้องนี้มีอะไรอีกไหม โอเคไม่มีอะไรละ โอ้โหแล้วเลือดลดเรื่อยๆนะนะดูสิคือถ้าไม่รักษาเนี่ยคือ ลดลงอย่างนี้ลงอย่างนี้นะ ท่านแน่ไม่ได้กินหรอก ห้องนี้ไม่มีที่หลบนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ห้องรองผู้กำกับสถานีถูกปิดเอาไว้โอเคเรารีบเข้าไปเลยดีกว่าก่อนที่อาจารย์จะมา เฮ้ยใครอะ ชิบหายแล้วผม ผมน่าจะไปลองตรวจห้องน้ำดูก่อนที่จะมานี่ไม่งั้นแบบว่าไม่รู้ที่หลบนะเนี่ย ชิบหายแล้วไงแต่นี้หลบได้อยู่โอเค เฮ้ย โทรมาแบบจับสแกแบบนี้ก็ได้เหรอวะฮะ <laughs> เธอเจออะไรบ้างไหม เยโซฉันจะเจอศพที่ดูประหลาดมากๆจะเรียกว่าศพมันก็คงไม่ถูกนักนะ มันคือเฉดที่เหลืออยู่ของเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจทรงลึง เฉดเธอหมายความว่ายังไงอ่ะ เฉดคือวิญญาณที่มีพลังอำนาจมากมันคือสิ่งที่ตกผลึกมาจากเรื่องเล่าข่าวลืออารมณ์ความรู้สึกและเหตุการณ์ในอดีตของแต่ละพื้นที่ ศพที่เธอเจอคือเฉดที่ตกเป็นเหยื่อของซิสเตอร์ผู้เชื่อร้าย วิญญาณเธอพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย The Coma มีอยู่จริงๆเหรอ อย่าเพิ่งสนใจเรื่องนี้ดีกว่าเธอไปสำรวจดูรอบๆแล้วหาของที่ใช้การได้เถอะ โอเคเราหาของให้ คีย์การ์ดไม่อยู่ที่นี่ ที่โต๊ะของผู้กำกับการไม่มีอะไรเลย อ๋อ อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ไหม ดูเหมือนว่านี่จะเป็นสมุดบันทึกอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นของผู้กำกับการสถานีนะ ฉันคิดว่าจ่ากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตวัยกลางคน อะไรนะ อ่านว่าอะไร my my life crisis my life crisis เหรอ
Midlife crisis.
หรือบางทีเขาอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่มีต้นเหตุมาจากการหย่าร้างกันของเขากับภรรยา เขาเพิ่งซื้อรถคันใหม่ไป แล้วก็พยายามที่จะทำให้หุ่นของตัวเองกลับมาฟิตเหมือนเดิม แน่นอนว่าเขามาหาฉันเพื่อขอคำแนะนำ ฉันให้เขาเริ่มกินอาหารแบบคีโตเจนิก พวกเราไปออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันตอนเวลาบ่ายโมงตรง ฉันจะแสดงให้เขาเห็นเองว่าการออกกำลังกายมันดียังไง เน้นย้ำออกกำลังกายเป็นประจำ อืม เขาไม่ได้พูดถึงคีย์การ์ดเลยแฮะ ฉันควรจะไปโทรไปปรึกษาเยซอลดูอีกรอบนะ หากคุณกำลังหลงทางหรือต้องการคำแนะนำ ลองโทรหาใครสักคนด้วยโทรศัพท์ยี่ห้อโคเนียของคุณสิ แล้วคุณจะได้ข้อมูลบางอย่างที่เป็นประโยชน์ โอเค โทรหาเยซอน มา โอ้โห โทรศัพท์โคตรโบราณ <laughs> เยซอล โทรเลย เยซอล เธอยังตามหาคีย์การ์ดไม่เจออีกเหรอ ไม่เลย แต่ฉันเจอบันทึกของผู้กำกับนะ เออ ดูเหมือนว่าเขาจะชอบออกกำลังกายเอามากๆ น่าสนใจนะ นึกถึงกิจวัตรประจำวันของเขาแล้วลองไปเช็คตามสถานที่ที่เขาเป็นประจำดู เออ ดูอาจจะเจออะไรที่เป็นประโยชน์ก็ได้ ขอให้โชคดีนะ โอ้โห พูดงี้รู้เลยว่าต้องไปไหน ที่ออกกำลังกายใช่ไหม ชิบหายแล้วไง แล้วติดพิษไม่หายมันลดไปอีกเนี่ย แล้วห้องไหนที่คิดว่าจะออกกำลังกายเหรอ คุณลองคิดดูซิโรงอาหารมีไหม คลังอาวุธ ว่าแต่ภาคนี้มันมีผลสอบด้วยเหรอวะ อ๋อ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบตอนต้นเกมมั้ง ไม่น่าเกี่ยวอะไร ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ห้องออกกำลังกาย เดี๋ยวกลับไปเช็คดู แล้ว <laughs> เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ทำไมไม่เจอล่ะฮะ ห้องน้ำหญิงเข้าได้ไหม ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงว่าไง โอเคเข้าได้อยู่ ว่าแต่ห้องไหนเข้าได้บ้าง ห้องหนึ่งเข้าไม่ได้ สองไม่ได้ โอเค สามได้ สี่ก็ได้ โอ้โห มีแต่ห้องท้ายๆ เจริญละ ถ้าอาจารย์ไล่มานี่ เฮ้ย เสียกระจก อาจารย์เดินลงมา เดี๋ยวกินยาเพิ่มเลือดก่อน ผมไม่มียาแก้พิษด้วยอะสิ เฮ้ย ถ้าจำไม่ผิดข้างล่างเหมือนจะมียาแก้พิษอันหนึ่งไหม หรือผมจำผิด เดี๋ยวลองไปเช็คดูอีกทีทีหลัง อาจารย์เดินไปไหนแล้วล่ะ เราลองวิ่งป่าไปดูไหม โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  <laughs> ผมไม่กล้า ผมไม่กล้าแบบนึง <laughs> ถ้าวิ่งจุกอาจารย์อาจจะได้อยู่ มา มาดิ มาดิ ผมจุกเก่งไงปะโถเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่องนี้ เอาดิ เอาดิ แน่ ไม่ได้กินบอกเลย แต่รู้สึกว่าไอ้ Quick Time Event เนี่ย มันมีโอกาสที่จะไวขึ้นนะเนี่ย กดไม่ทันทำไงเนี่ย <laughs> ชิบหายเลย แล้วผมไม่มียาเพิ่มเลือดอีกแล้วไง ผมมีแค่ผ้าพันแผล ขวดน้ำ กาแฟเนี่ย ห้องนี้อยู่ เราต้องเข้าห้องนี้ โอเค เข้ามาแล้ว ห้องออกกำลังกายเหรอ ในนี้มีที่หลบอยู่นี่ ทำไมผมไม่มาหลบห้องนี้ล่ะ นี่ไง ใช่ไหม นี่ใช่กระเป๋าของผู้กำกับการสถานีหรือเปล่า ไหนดูซิ กูได้รับบัตรรักษาความปลอดภัยของผู้กำกับการสถานี ได้แล้ว เยซอล ฉันเจอบัตรรักษาความปลอดภัยของผู้กำกับการสถานีแล้ว เยี่ยมเลย ตอนนี้เราเปิดประตูหลังได้แล้ว เอาล่ะ รีบออกไปจากที่นั่นซะแล้วกลับมาที่ห้องรักษาความปลอดภัย ทุกนาทีมีค่านะ จำเอาไว้ โอเค เรารีบไปหาเยซอลกัน ผมวิ่งฝ่าไปเลยได้ไหม คงไม่มีอะไรมาดักหน้าใช่ไหม อืม แต่ผมสังเกตว่าเวลาผมวิ่งอะ stamina มันลดเร็วมากเลย โห แล้วลดเลือดลด ไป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  คือผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรเพิ่มเลือดผมได้บ้างตอนนี้ เดี๋ยวผู้เลือดผม ผมติดพิษไม่หยุดเลยเนี่ย โอ้ย <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกัน มันไม่มีอะชั้นล่างผมเห็น โอเค เยซอล เรากลับมาแล้ว มีนา เอาบัตรมาดูหน่อย อืม perfect มันน่าจะใช้การได้นะ แต่ฉันต้องเปิดประตูให้เธอจากที่นี่ ฉันจะคอยดูความเคลื่อนไหวของเธอผ่านกล้องวงจรปิด พอเธอไปถึงประตูทางออกด้านหลังที่อยู่ใกล้ๆลานจอดรถใต้ดิน เธอจะได้ยินเสียงสัญญาณ นั่นแปลว่าประตูเปิดแล้ว ที่ด้านหลังที่อยู่ใกล้ๆลานจอดรถใต้ดินอีกแล้ว <laughs> ต้องไปใต้ดินอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค แล้วเธอต้องการอะไรที่ตลาดโทแกบี มีนักปรุงยาที่เปิดร้านขายยาอยู่ที่นั่น ขอให้เขาช่วยทำพาส ขอให้เขาช่วยทำพาสมาโทนิกให้หน่อย ฉันไม่เคยได้ยินชื่อยานตัวนี้มาก่อนเลย อย่ากังวลไปเลย ขอแค่ไปตามที่ฉันบอกก็พอ นี่น่าจะพอจ่ายอยู่นะ กูได้รับกระสาบนรก อะไรเนี่ย ใครเขาจะไปรับไอ้นี่กัน มันคือกระสาบนรก มันเป็นค่าเงินเดียวที่ใช้ได้ที่ตลาด เชื่อฉันสิ โอเค โอเค เธอว่าไง ฉันก็ว่างั้น แต่อย่ามาโทษกันทีหลังว่าฉันกลับมามือเปล่านะ โอเค เยซอน เธอพักอยู่ตรงนี้แหละ แต่ประเด็นคือผมจะติดพิษตายแล้ว เอาไงดีอ่ะ คือผมไม่มียาแก้พิษเลยดิ เดี๋ยวขอ save ก่อน มันมีโอกาสลดถึงศูนย์จนตายไหม หรือว่า ผมต้องลงไปที่นี่ เดี๋ยวอาจารย์เดินอยู่ข้างนอก ผมไม่รู้ว่าอาจารย์จะตามมันจะนี่จะแบบ โอ้โห เลือดลด ชิบหายแล้วไง ตายปะเนี่ย โหเสียงอย่างดังเลยอยู่ข้างนอกเนี่ยผมตายไปเนี่ย เอาแล้วไงติดพิษไม่หยุดเลยเออเดี๋ยวเราไปลองดูโรงอาหารนี้เผื่อเจอ แต่ว่าอาจารย์ทรง อือหือ นี่คือกะจะดักอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนใช่ไหมเนี่ย ผมต้องวิ่งไปโรงอาหารไม่งั้นผมตายแน่ โรงอาหารมีอะไรไหม โอเคมีตู้อยู่ขอยาหน่อย อือหือ ผมรู้งี้น่าจะมาตรงนี้ ให้ตายเถอะผมจะตายแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ โอเคมีแค่ตู้เดียวเองเหรอแล้วมีแต่ขนมอันเนี้ยนะเอามาหนึ่ง แล้วก็ผมต้องการยาแก้พิษเอายาแก้พิษมาสวย ทางนี้ลงไปไหนอะ แต่ว่าตรงนี้มีอะไรไหมขอเช็คก่อนนะ โอเคไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งไปเถอะ อ๋อมันลงไปอีกทางนี้โอ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยเอ้ย มาดักอะไรตรงนี้บ้าเปล่าเนี่ย มาดิ อือหือเดี๋ยวผมกดอะไรผิดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดไอ้บ้า อัดเยซอนช่วยด้วย เมื่อกี้มือลั่นไปกดโดนผ้าพันแผลอีกโอ้โหอย่างซวย ให้ตายเหอะ แล้วเมื่อกี้อ่านไอ้นี่อยู่ ทางโดนบล็อก แล้วแม่งคือแบบ cutscene มันไม่ค้างให้ด้วยนะอาจารย์แม่งมาตีสดเลยตีฟรี เฮ้ย เออโอเคเรารู้กันแล้วว่าไอ้ทางเนี้ยมันไปไม่ได้ผมต้องไปทางนี้เดี๋ยว save มัน โอเคเรารีบวิ่งไปเลยก่อนที่ยาตัวหมด โคตรสวยทางนี้ทางนี้ กระดานโน้ตถูกแปะอยู่ที่ประตูที่ล็อกเอาไว้ ต้องให้ผมบอกคุณอีกครั้งว่าคุณต้องไปซ่อมท่อน้ำในห้องน้ำชั้นหนึ่งน่ะคุณจางคุณเคยเป็นช่างประปามาก่อนไม่ใช่เหรอ ประตูล็อกนั่นด้วยกุญแจวิศวกรนะแล้วรีบซ่อมมันให้เสร็จก่อนที่จะมีใครมายื่นฟ้องเราเรื่องนี้ผมไม่อนุญาตให้ไปนอนโดยเด็ดขาดจนกว่าคุณจะซ่อมมันเสร็จผู้กำกับชาโอเคเราต้องไปหากุญแจอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะแต่ขอกลับไปซื้อของก่อน โหแม่ง เมื่อกี้อย่างซวยเลย เอ้าเงินไม่พอชิบหายแล้วไงตังเหลือศูนย์อีกโอ้โหจบเลยมีแค่ยาแก้พิษ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวมาดักตรงนี้ครับ มันบอกว่าห้องน้ำชั้นหนึ่งวิศวะกุญแจวิศวะไปนอนห้องน้ำชั้นหนึ่งก็คือห้องนี้ ไอห้องที่ล็อกอยู่อะแต่ว่ามันล็อกต้องใช้กุญแจวิศวะแล้วก็บอกว่าไปนอนใช่ไหมถ้าไปนอนแล้วก็คิดว่าจะไปนอนห้องไหนอะห้องประชุมเหรอห้องเก็บของไม่น่ามีคนไปนอนห้องพักเจ้าหน้าที่จะบอกนะอยู่ห้องนี้อ่ะผมคิดว่าน่าจะอยู่ห้องพักนั่นแหละ โอเคงั้นเอาไว้ part หน้าก่อนละกันคลิปมันจะยาวเกินใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมไว้เจอกัน part สี่ครับผม